อันนี้คือน้ำหมี่กรอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามากินหมี่กรอบกันนะคะ เฮามาเบิ่งขั้นตอนการทำหมี่กรอบได้เลยเด้อค่ะ
ติ๋วไปไหนมา ตังหล่น ตังหล่น ตังหล่น
อันนี้คือได้แล้วนะคะ ก็จะไม่มีฟองนะคะ ก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืดๆ นะคะ
งานอดิเรกประจำเลย เขาก็ทำทำกันนะ เราก็ เอ๊ะ ทำไม่เป็นหรอกพวกเนี้ย คนก็มาถ่ายตอนผัดไทย ฝรั่งก็มาถ่าย
ค่ะ อันนี้เป็นหมี่กรอบสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ตั้งกล้องอะไรของมันสบาย เราก็ทำไม่เป็นหรอก ถ้าจัดร้านทำของก็หมดเวลา ส่งรูปภาพมาให้ แล้วบอกให้เด็กๆ ทำให้แบบคนที่เป็น อันไหนไม่สวยล่ะ มันต้องให้น้ำเข้ากับหมี่
หมี่กรอบบ้านคุณตานะคะ ที่แล้วนะคะ
ได้ที่แล้วนะ
อันนี้สีสวยแล้วค่ะ
มีถั่ว มีหอม อะไรเนี้ย ลองชิมดูได้
อันนี้คือเครื่องนะคะ ก็จะมีถั่ว มีหอม
ใช่
แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก แล้วมีอะไรอีกคะ
อ๋อ หลักๆ ก็จะเป็นเท่านี้แหละค่ะ
อ๋อ
ที่ว่าเป็นใส่นะ
ค่ะ
ใส่ที่บอกว่าเด็กๆ ก็สามารถทานได้อย่างเงี้ย เด็กๆ ชอบ มันมีประโยชน์
เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะ ที่ใส่ลงมาหอมหอมค่ะ
หอมมาก ลูกค้าก็บอกว่าหอม
หอมจริงๆ ค่ะ ถ้าใครได้มาอยู่หน้าเตาก็จะรู้เลยนะคะ ว่ามันหอม หอมมาก อันนี้ก็จะเทแล้วนะคะ ขอบคุณ